นี่วันนี้พี่พระรอดให้ดู นี่พระรอด ดูสุดยอดเลยนี่สุดยอดพระรอดองค์นี้นะนี่ โอ้โหคุณดูสิ คุณดูพระรอดตรงนี้สิ ใครมีสวยๆแบบนี้นะใครมีสวยๆแบบนี้บอกก่อนนะ ใครมีสวยๆแบบนี้นะพระรอดนะ อย่างนี้นะ ผมรับเช่านะสวยๆแบบนี้นะหน้าตาขึ้นๆอย่างนี้นะผมสตาร์ทให้10 ล้าน ผมสตาร์ทให้10 ล้าน หน้าตาปูดๆอย่างนี้นะพระรอดนะเนี่ยโอ้โหกล้องนี่มันสุดยอดจริงเดี๋ยวเราจับโฟกัสแล้วมันมาเลยนะ ดูดิ โอ้โหคุณดูดิ หน้าตาปิ้นเลยเนี่ย โอ้โหดูดิ โอ้โหดู โอ้โหดูความคมความชัด โอ้ดูเส้นน้ำตกนี่ ใต้แขนนี่เส้นน้ำตกนี่ที่เขาบอกเส้นน้ำตกนะ โอ้ไม่ใช่ลาบน้ำตกนะครับ <laughs> เส้นน้ำตกนะครับไม่ใช่ลาบน้ำตก นี่คุณดูนะคุณดูนะนี่คุณดูเส้นนะนี่ตรงนี้ ดูดิ ใต้แขนนี่เห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่นานๆจะเอามาส่องให้ดูนะเนี่ย แต่พระรอดนะ คุณต้องคมต้องชัดเนื้อดูดิ พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้งเนี่ยเคยฟังป่ะ เดี๋ยวไม่ดูอีกองค์ เดี๋ยวแกะให้ดูพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่ นี่ก็พระรอดพิมพ์ใหญ่ ดูดิ โคตรจี๊ดอ่ะ โอ้โหดู เนี่ยพระรอดเขาจะมีความละไม้คล้ายเคียงเห็นไหม ละไม้คล้ายคลึง คุณดูดิ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูการวางแขนดูบัว โอ้โหดูฐาน ดูข้าง โอ้โห โคตรเด็ดอ่ะ โคตรเด็ด ถ้าสวยอย่างเงี้ยของผมเนี่ยซื้อจริง10 ล้านครับผมซื้อครับ